นะครับมาในนามของอวตารนะครับ
ครับตามกันต่อครับพี่น้องครับ ครับอวตารนะครับ หรือว่าบุญผลานะครับพี่น้องครับ
ขอบคุณทั้งร้านมัจจุราหัวปลาผู้ให้การสนับสนุนนะครับ
ครับลุ้นกันลุ้นกัน ชมกันเลยครับ บุญผลาบวก3เท่าครับ
ทั้งนุ่มโกเบโกขององค์การบริหารส่วนตำบลสาวแหนะครับเตรียมเพื่อนพ้นของฐานท่าน
บุญผลาครับ
หลังจากนั้นก็เป็นนุ่มโกเบ
เอาละครับพี่น้องครับมวยเงินล้านครับ
สนามรุ่นเลยจะปิดนะ
บุญผลาครับพี่น้องครับ
ว่าน เงินล้านคือกันว่าน ขยับขยายเลยนะครับ
ขอบคุณร้านมายุราหัวปลาผู้ให้การสนับสนุนนะครับทีมงานอวตารบวกบุญผลาบวกสามเผ่า ผลงานสิเป็นจังไหนต้องติดตามหน้าที่ระทึกใจ กำลังจะเกิดกับมัดเด็ดประจำมือ บุญผลา กัน ทุกจุดทุกมองเรียบร้อยปลอดภัย ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกไกลๆได้เวลาหลายๆขอทีมงาน จงโชคดี
3 2 1 ไป
ไป
ไปลูกมา
ไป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 
แบบไหน แบบไหน
ไป
ที่นี่เลย จังหวัดสุดท้ายนะ ช่วยเนาะช่วยเนาะ จังหวัดสุดท้ายมีอาการ นิดๆนะครับเบิ่งกัน
ครับพี่น้องครับ
จังหวะสุดท้ายมีอาการนิดๆ ให้ความสนใจด้วย
ก็ค่อยเดินนะครับพี่น้องครับ
ปล่อยว่าทั้งก้าวเล่าเพราะว่ามันเคยหลอนมาแล้ว ปลายวันสุดสด ว่างหางได้แต่เห็นถนัดนะครับ
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
ลงบอกไกลจากพี่จากน้อง เคลื่อนตัวเข่าหลังเมฆ
หลังเมฆนะครับบุญผลาครับพี่น้องครับ
ให้ความสนใจนะครับเพราะว่าทิศทางที่บั้งไฟไปนี่เมฆต่ำนะครับ แต่ทิศทาง น่าจะพอลำบากนะครับแพ้บอทันวาชนะนะครับ เบานี่ความเบามี
บ่สูง
แต่มันบ่สูงครับ เกิดอยู่ใสเกิดอยู่ใส
เกิดอยู่ใสเกิดอยู่ใส
230ผ่านไป ได้ทุกวินะครับ ให้ความสนใจกับเกิบนะ ให้ความสนใจกับเกิบ ความเบานี่สุดยอดนะครับ250ผ่านไป จากอารมณ์อีกร้อยหนึ่งได้หรือว่าได้เบิ่งเลยนะครับเบิ่งเลยท่านเบิ่งเลย ให้ความสนใจ เป็นบั้งไฟที่ตกไกลๆอย่ามาสั่นมาสีด้วยท่านเด้อได้เท่าใดให้เท่านั้นนะครับ ได้เท่าใดให้เท่านั้น70ผ่านไป เบิ่งนะครับเบิ่งนะครับ เบิ่งไปน้ำกัน280ผ่านไป เบิ่งเลยครับเบิ่งเลย เบิ่งอยู่ข้างนอกก็ต้องเข้ามาเบิ่งน้ำผมนะครับ เบิ่งอยู่ข้างนอกก็ต้องเข้ามาเบิ่งนะครับก็ต้องเข้ามาเบิ่งดีนะครับเพราะมันลบได้300ผ่านไป เกิด มองเห็นนะครับ เกิดเกือบขี้ต้มล้อมอ้อมนะครับ
ถอดลง
ยังทำเวลานะครับ ตามลงมา ตั้ง320